ของเรา ให้แสดงออกเห็นว่า เราไม่สงสัย ในการปฏิบัติของเรา เราเชื่อแน่ ในการปฏิบัติของเราว่ามีประโยชน์ เราไม่ได้สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าปฏิบัติ เพราะเหตุใด เพราะทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้านั้น เป็นธรรมที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ เรียกว่านิยานิกธรรม ย่อมนำสัตว์ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ออกจากทุกข์ให้ได้ถึงซึ่งความสุข อย่างแท้จริง นี่เราทั้งหลายมีความเชื่อมั่น อย่างนี้ เราจึงได้ สละ กิจการงานน้อยใหญ่ เพื่อจะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้นำมาซึ่งความรู้ความฉลาดเรียกว่าปัญญา มีความสามารถที่จะคุ้มครองรักษา ตัวของเราให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆ ด้วยอาศัยการประพฤติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบรรทัดฐาน การประพฤติปฏิบัตินั้น ในภาคปฏิบัติ เราจะปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่บ้านก็ได้ อยู่ในป่าก็ได้ อยู่บนรถก็ได้ อยู่ในสำนักงานก็ได้ แต่การศึกษานั้นต้องมีสถาบันการศึกษา ต้องมีสถานที่มีครูบาอาจารย์ เพื่อเราจะได้ มีความรู้ความเข้าใจอันถูกต้อง มีความเห็นตรงเห็นชอบ เราจึงสามารถประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องได้ ถ้าเราไม่มีการศึกษา แล้วแต่จะทำแล้วแต่จะ เมื่อไรก็ได้ปฏิบัติก็ได้โดยไม่มีระเบียบ ไม่มีกฎเกณฑ์แล้ว ยากที่จะได้บรรลุถึงเป้าหมาย แม้แต่ทางโลกเขายังมีสถาบันการศึกษา แต่เฉพาะความรู้ นั่น ถ้าเรามีเงินแล้วก็ไปซื้อตำรับตำรา มาเรียนเองก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้ครูให้สถาบันนั้นนั่นเอง แต่ใครเล่ารับรองความรู้ของเรา ใครเล่าสามารถที่จะทำได้ เมื่อไม่มีใครรับรองใครก็จะรับเราไปทำงานตามความรู้ของเรา มันก็ไม่ได้อีกเพราะไม่มีผู้รับรอง แม้แต่ทางโลกจะต้องอาศัยสถาบันการศึกษา ตามหลักวิชาการหรือหลักสูตรในสถาบันนั้นๆให้ถูกต้อง แล้วก็มีการสอบความรู้ ให้มีความรู้ตรงถูกต้องตาม สูตร หลักสูตรในการศึกษา ชั้นใดก็ดี ในทางพระพุทธศาสนา ก็มีสถาบันการศึกษาเช่นเดียวกัน ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลมาตามลำดับ จนถึงปัจจุบัน ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติ ดำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ก็จะต้องดำรงทรงจำไว้ซึ่งหลักวิชาการ เป็นควบคู่กันไป ในการปฏิบัติ แต่เราจะเรียนโดยหลักที่ว่าโดยทาง ย่อ หรือโดยส่วน รวม ถ้าใครสามารถได้ศึกษาหลักวิชา ที่พระพุทธเจ้า วางไว้ได้มากที่สุดก็ย่อมทำประโยชน์ได้มากเช่นเดียวกัน แต่เรา เฉพาะตน เราเรียนสูตรใดสูตรหนึ่งหรือบทใดบทหนึ่ง นำไปใช้ ปฏิบัติอย่างจริงจังก็ย่อมได้สำเร็จประโยชน์ได้สำเร็จประโยชน์ แต่หากว่าไม่แตกฉาน ในด้านที่จะช่วยเหลือ บุคคลผู้อื่นที่มีจริตนิสัยต่างๆกันจากตน จะต้องใช้วิธีต่างๆหลายอย่าง เอามาอบรมให้ เป็นองค์ประกอบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นโลกวิทูรู้แจ้งถึงโลกทั้งสามไม่มีสิ่งใดปกปิด พระองค์สามารถรู้อุปนิสัยวาสนาของแต่ละบุคคล พระองค์จึงสามารถที่จะแก้ปัญหาบุคคลที่เข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติ บุคคลคนไหนที่มีวาสนาได้สร้างสมอบรมแล้ว ด้วยวิธีใดพระองค์ก็สามารถรู้ได้ เอาความรู้ที่เขาเคยศึกษามาแต่อดีต มาชี้แจงให้เขาเข้าใจได้เร็วถูกต้องได้สำเร็จเป็นจำนวนมาก แต่ละองค์แต่ละท่านนั้นได้ฟัง สำเร็จ ข้อความในบทธรรมต่างๆกันไม่ใช่บทความอันเดียวกันสำเร็จทั้งหมด เหมือนกับหมอรักษาโรค โรคแต่ละบุคคลนั้น ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหมอมีแต่รักษามีแต่ยาขนานเดียวว่ารักษาโรคทั้งคนทั้งโลกเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะต้องเอายาหมดเหมา ทั้งหมดมารักษาจึงจะหายจากโรคไม่ได้หมายความอย่างนั้น แท้จริงก็อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าโรคไม่มากไม่มีอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาอีก ก็สามารถให้หายได้ แต่มันมีโรคต่างๆกัน เมื่อต้องการให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ ความสุข จากการยาแล้วเราก็ควรศึกษา ให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ อบรมจิตภาวนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประทานไว้ พระองค์ได้แสดงในสถานที่ต่างๆต่างสถานที่ต่างนิสัยต่างบุคคลต่าง เพศต่างภูมิ ตลอดถึงต่างกันโดย บุญวาสนาบารมีและการศึกษาและวงตระกูล เพราะฉะนั้นพระองค์จะต้องอบรมด้วยวิธีต่างๆจึงเรียกว่าพระองค์เป็นสารถีที่ควรฝึก บุรุษ เป็นสารถีที่ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ แต่บุรุษที่ควรฝึกไม่ได้ก็มีไม่ใช่ว่าพระองค์จะฝึกได้ทั้งหมด พระองค์ยังบอกจำกัดเป็นสารถีที่ฝึกบุรุษ ที่ควรฝึกได้เท่านั้น ควรฝึกไม่ได้ก็มีมากมาย ไม่ใช่พระองค์ฝึกได้ทั้งหมดถึงพระองค์จะมีความรู้ แตกฉานความสามารถรู้จักอุปนิสัยของคนก็ตาม แต่ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้ทั่วไปทั้งหมด ถ้าหากบุคคลผู้นั้นไม่ช่วยตัวเอง พระองค์ก็ช่วยไม่ได้ พระองค์จะต้องพิจารณาดูอุปนิสัยเสียก่อนบุคคลผู้นั้นมีอุปนิสัยคือเคยช่วยปฏิบัติตัวเองมามากน้อยแค่ไหนเพียงไร พอเต็มเปี่ยมที่จะสุกงอมหรือยัง พอถึงเห็นสมควรที่จะได้ รับการอบรมให้ เกิด ความรู้ความฉลาด ให้ได้บรรลุ ความบริสุทธิ์หมดจดหรือสะอาดบริสุทธิ์อย่างแท้จริงพระองค์ก็ช่วยเหลือ โดยวิธีนั้น พระองค์จึงได้เปรียบบุคคล เหมือนกับดอกไม้สี่เหล่า ดอกบัวสี่เหล่า เหล่าหนึ่งก็ยังอยู่ในเปลือกตม กำลังจะเริ่มแต่โผล่ จากก่อ อีกเหล่าหนึ่งก็โผล่มาแล้ว จาก เปลือกตม อีกเหล่าหนึ่งก็อยู่ ในระหว่างน้ำ อีกเหล่าหนึ่งก็พ้นจากน้ำแล้ว พอแต่แสง ดวงอาทิตย์ขึ้นมา ก็จะเบิกบาน บุคคลผู้สองประเภทคือเสมอน้ำ กับพ้นจากน้ำแล้ว เป็นบุคคลที่ควรจะได้ฝึกได้อบรมและสำเร็จ ได้โดยไม่ ยากลำบากนัก บุคคลที่โผล่จากน้ำแล้ว พอพระองค์ ให้อุบายแนะได้ยินเท่านั้น ก็ได้สำเร็จ บุคคลที่สอง ต้องอบรมไป ระยะหนึ่งแล้วก็สำเร็จ โดยง่ายได้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สามต้องฝึกอบรมนิสัยไปให้พอสมควร จึงได้สำเร็จต่างๆกัน แต่บุคคลสุดท้ายไม่แน่นอนนัก เพราะ บางทีก็ เน่าไปเสียถูกเต่าและถูกสัตว์อื่นไปกัด ขาดไปเสียยังไม่แน่นอน การอบรม บุคคลผู้มีบุญวาสนาได้สร้างสมอบรมมากน้อยต่างกันเช่นนี้ ทำคำสอนของพระองค์จึงมีหลายอย่างด้วยอุบายต่างๆทีนี้เราทั้งหลายมาส่องดูจิตใจของเรา เราควรจะอบรมได้โดยวิธีใด เราควรพินิจพิจารณา ท่านที่เคยได้ปฏิบัติมาพอสมควรพอจะรู้ได้ ในนิสัยของเราเองเพราะเคยได้รับความสงบความสบายด้วยคำบริกรรมกำหนดตั้งจิต อยู่ในการบริกรรมอย่างไรได้รับความสบายเราก็เดินตามทางที่เราได้รับความสบายนั้น ก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ความสงบสุขจะได้เพิ่มสติเพิ่ม ปัญญาเพิ่มศรัทธาความเพียรความรู้ความเห็นไปตามระดับ มีความชุ่มชื่นในจิตในใจเบิกบานในใจไปตามระดับ ส่วนผู้ที่สำหรับอบรมใหม่ เราก็พยายาม ประพฤติปฏิบัติอบรม คำว่าอบรมใหม่ก็ไม่ใช่ว่าเราบารมียังอ่อนไม่ใช่นะบางทีอดีตชาตินั้นเราได้ทำมามากแล้วก็เป็นไปได้ แต่อาจจะมีอะไรยังปิดบังอยู่ยังไม่ได้ถึงกำหนดหรือการเวลาที่เราจะรู้ ถึงเวลาการจะรู้มันไม่นานหรอกมันไม่ยากจังหวะเกิดขึ้นแล้วให้เรามีศรัทธาพุกขึ้นมา มีความเพียรขึ้นมา มีจิตตั้งมั่นสามารถสอดส่อง รักษาจิตใจของเราให้เข้าถึงสมาธิ เข้าถึงความสงบ มีจิตใจตั้งมั่น อย่างแรงกล้า สามารถพิจารณา เห็นสัจธรรมความจริงปรากฏขึ้นชัดในจิตใจของเรา สามารถละสิ่งที่ควรละสามารถเจริญสิ่งที่ควรเจริญทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็พยายามระลึกพุทโธ อย่างใดอย่างหนึ่ง รวบรวมกำลังสติของเราก่อน ถึงไม่ได้อย่างอื่นยังไม่รู้ไม่เห็นอย่าเพิ่งอยาก เพราะเรารวบรวมกำลังเหมือนกับเราจะ สร้างบ้าน หรือสร้างวัดของเราอย่างนี้แหละเราก็ต้องรวบรวมกำลังก่อน ถ้าไม่มีกำลังแล้วเราจะคิดเขียนแปลนแผนผังอย่างไรก็เขียนไปเถอะสวยเท่าไรก็สวยไปเถอะเมื่อไม่มีทุนแล้วมันก็ไปไม่รอด เพราะฉะนั้นทุนคือกำลังคือสำคัญมาก การภาวนาเหมือนกัน กำลังทางจิตใจที่จะได้สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมนั้นก็คือสติ นี่ส่วนหนึ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะความระลึกได้ ธรรมทั้งหลายถ้าไม่มีสติระลึกขึ้นมาเลยไม่ทราบไปอยู่ที่ไหน ชักตัวอย่างเหมือนกับพุทโธเนี่ยถ้าเราไม่ระลึกขึ้นมาก็ไม่ทราบไปอยู่ที่ไหน ความสงบก็เหมือนกันถ้าเราไม่เตรียมตัวไม่พยายามไม่ระลึกไม่นี่ขึ้นมา มันไม่มีในใจเลย แต่ถ้าหากว่าเราพยายามระลึกขึ้นมา มีความเพียรพยายามดีมีความระลึกดีมีความ สอดส่องดี ให้พอดีพอเหมาะที่จะสงบได้ที่จะรู้ได้มันก็สงบทันที เกิดขึ้นทันทีนะ เพราะฉะนั้นสติเป็นกำลัง ในทางกุศล บรรดากุศลทั้งหลายต้องมีสติ อยู่ด้วย จึงเรียกว่ากุศลเป็นโสภณเจตสิก ในทางดีในทางกุศล ท่านจึงจัดว่าเป็นธรรมที่มีคุณอุปการะมาก คำว่าสติเป็นสิ่งที่มีอุปการะคุณในทางกุศลทั้งหลาย เราต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการภาวนาเบื้องต้นเราเตรียมสติ ระลึกไม่ให้เผลอ เพราะความเผลอความหลงลืมมีอารมณ์หลอกลวงยั่วยุให้ไปตามอารมณ์ต่างๆเป็นเครื่องทำลายสติอย่างสำคัญ เป็นลักษณะของโมหะ เป็นส่วนกิเลสส่วนหนึ่ง เป็นมูลฐานที่ เรียกว่าอกุศลมูล ถ้ากิเลสตัวโมหะอกุศลมูล มีกำลังมาก สติก็มีกำลังน้อย ถ้าเราเจริญสติให้มีกำลังมากขึ้น ส่วนโมหะก็มีกำลังน้อยลง เหมือนกับพลังไฟกับความมืด แสงสว่างกับมืด เมื่อพลังไฟมีกำลังมาก ความมืดก็มีกำลังน้อย เมื่อแสงไฟมีกำลังน้อย ความมืดก็มีกำลังมากตรงกันข้าม ส่วนโมหะเป็นฝ่ายอกุศลนำความหลงไหลนำความ ไม่รู้นำความทุกข์มาเกิดตัวแก่สู่ตัวของเรา ส่วนสติความระลึกรู้ตัวเป็นเครื่อง นำความรู้ความเห็นความฉลาดมาสู่จิตใจของเรา ปัญญายะปริสุทธิสติ ผู้ที่จะบริสุทธิ์นั้นจะต้องอาศัยปัญญา ที่ได้จากสติที่ระลึกมาพิจารณาวิจัยวิจารณ์สอดส่องมองธรรม กำกับกับจิตที่มันเกิดขึ้น มากับจิต เราจะได้เลือกเพราะธรรมที่เกิดกับจิตนั้นเกิดได้ทั้งในส่วน ที่นำความทุกข์มาให้ก็เกิดขึ้นได้ ในธรรมที่ส่วนเป็นเหตุให้เกิดความสุขมาให้ก็มีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือก เพราะเราต้องการความสุขเราต้องเลือกทำในส่วนที่เป็นกุศล คือสตินี่เอง คือความรู้ตัวนี่เอง คือ ความเพียรพยายามนี่เอง เพื่อให้จิตเกิดสมาธิตั้งมั่น แล้ว ได้ปัญญา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ควรพยายาม สร้างสติสตินี่ควรเจริญ แม้แต่เจริญสติอย่างเดียวจะว่าเป็นของเด็กน้อยหรือไม่เกิดอะไร ในโพชฌงค์ ท่านยกสติขึ้นก่อน สติสัมโพชฌังโคตอนนั้นท่าน พระมหากัสสปะอาพาธ มีอาพาธหนัก ท่านไม่ได้วิ่งไปหาหมอเหมือนกับเรา ไม่มี นี่หาแต่หมอพอท่านอาพาธหนักพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จไปในที่นั้น พระองค์ทรงประทานโอสถธรรมโมสถ คือธรรมะ ว่า สติสัมโพชฌังโคโคกัสสปะมายาสมดักขาโตภาวิโตบาลิกโต ถ้าแปลโดยใจความภาษาของเรา กัสสปะสตินี่แหละ เป็นเครื่องให้เรารู้เป็นองค์ให้บังเกิดความรู้ ท่านควรทำให้มากเจริญให้ยิ่ง แต่ถ้าท่านทำอยู่เจริญอยู่อย่างนี้ จิตของเรา ก็จะปรากฏรู้ธรรมอภิญญายะเกิดความรู้ยิ่ง สัมโพธยะให้ได้ตรัสรู้ รู้พร้อมนิพพานยะให้ดับระงับเสียซึ่ง จากทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พระมหากัสสปะแท้จริงท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วแต่วิบากขันธ์ยังมีอยู่มันก็ต้อง มีสัมผัสสัมพันธ์ มีอยู่ในทางกาย เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับ ธรรมโมวาท หรือธรรมโมสถธรรมโอสถ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดความปลื้มใจ ท่านตั้งสติ เพราะสติท่านก็เป็นมหาสติเป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว ไม่ต้องทำยากเหมือนกับเรา เพราะท่านระลึก ตั้งตัวเท่านั้น ท่านก็ชนะ อาพาธเหล่านั้นก็หายได้ เพราะฉะนั้นสตินี่ เป็นกำลังทางจิตใจอย่างสำคัญ ในทางกุศล ในทางมรรค เพราะฉะนั้นท่านสอนว่าในมหาสติปัฏฐานถ้าเราเจริญจนสติจนได้เป็นมหาสติปัฏฐานที่ตั้งอย่างมั่นคงแหละ ย่อมได้อานิสงส์อย่างช้าท่านว่า7 ปีได้สำเร็จ ถ้าเราเจริญจริงๆท่าน ลดลงมาตามลำดับ จนถึง7 วันจนถึง ในวันสุดท้ายในขณะปัจจุบัน เพราะฉะนั้น การเจริญสติเป็นสิ่งที่สำคัญ เราทั้งหลายทำยังไม่รู้เห็นอะไรก็อย่าเพิ่งอยากเจริญสติอันระลึกพุทโธพุทโธไม่ให้เผลอ ให้อยู่ในที่นี้ระลึกไประลึกไประลึกไปจะให้เผลอ เวลามันเผลอมันจิตทำให้จิตลืมตัวแล้วฟุ้งไปสู่อารมณ์ข้างนอก นี่ส่วนหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเวลามันเผลอแล้วมันทำให้ง่วงขี้เกียจขี้คร้านทอดทุระ ง่วงเหงาหานอน ขึ้นมา นี่แต่อยากหลับอยากง่วงมืดทื่อไปเลย เพราะสติทำให้บุคคลตื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ง่วงไม่ให้ลืม เป็นเครื่องปลุกระดม อยู่เสมอ เพราะฉะนั้น เมื่อเราระลึกพุทโธพุทโธเนี่ยด้วยอำนาจแห่งสติที่ให้ตื่นอยู่ พุทโธก็ผู้ตื่นอยู่แล้วสติผู้ระลึกรู้อยู่แล้ว ทั้งสองอย่างนี่แหละจะสามารถควบคุม ให้เรา มีความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะพูดง่ายๆพุทโธพุทโธก็แปลว่ารู้รู้รู้อย่าเผลอนะ อย่าลืมตัวนะเวลานี้เรากำลังนั่งภาวนานะ เวลานี้เรากำลังนั่งให้สงบนะ ให้เอาปัจจุบันเนี่ย ให้รู้ตัวปัจจุบันไม่ใช่รู้อดีตอนาคต ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละ ทำใจให้เที่ยงให้ตรง ระลึกไประลึกไประลึกไป ถ้ามันรู้อยู่ ในอารมณ์อันเดียวแน่วแน่มาประชุมกันเป็น กำลังเรียกว่าเอกัคคตารมณ์ได้แล้วจิตก็ ย่อมถึงซึ่งความสงบ ถึงเรียกว่าวิวิเจวกาเมหิ สงบจากอารมณ์ ต่างๆที่เคยมีทางตา รูปารมณังวาสัทธารมณังวารูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ ที่เราชอบใจพอใจจนถึงโผฏฐัพพารมณ์ สิ่งเหล่านั้นสงบระงับไปเรียกว่าวิวิเจวกาเมหิ วิวิเจวะอกุสเลหิสงัดถึงกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจเรียกว่านิวรณ์ธรรม กิเลสส่วนหนึ่ง มันก็สงบระงับกามฉันทะพยาบาท ทินมิทะอุทธัจจะกุกุจจังวิจิกิจฉา กามฉันทะที่เกิดพอใจในอารมณ์ต่างๆที่เรารักเราชอบอันนั้นก็สงบไม่มีในจิตในใจ ที่เรายินดี สอนเพียงแค่นั้นยังตั้งดิ่งลงไปค่อยละเอียดไปตามลำดับ ความรู้สึกอารมณ์หยาบๆมันก็ค่อยละไปละไป ปิติซึ่งเป็นธรรมที่หยาบกว่าสุขก็ดับไปก่อน สุขละเอียดกว่ายังเหลืออยู่ จิตมันละเอียดเข้าไปอีกสงบเข้าไปอีกสุขที่เป็นของหยาบ ก็ดับไปอีกเหลืออุเบกขาซึ่งละเอียดกว่ากับเอกคตารมณ์ เมื่อจิตถึงขั้นนี้รู้สึกว่าละเอียด มีอุเบกขาวางเฉยในอารมณ์ทั้งปวง ตั้งมั่นแน่วแน่ไม่หวั่นไหว เป็นจิตที่ผ่องใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ในขั้นของสมาธิ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายาม ศึกษาอบรมจิตจะได้เข้าไปละเอียดตามลำดับจะได้ละอารมณ์หยาบๆไปตามลำดับ ดังบรรยายธรรมะวันนี้ยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อน กำหนดต่อไปกว่าสมควรแก่เวลาถึงเวลาออก สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นั้นถ้าหากว่า ทนไม่ไหวก็เปลี่ยน